สวัสดีค่ะ หนูเพชรจีจ้าลูกเจ้าพ่อโรงต้มค่ะ
พูดถึงความพร้อมไฟต์นี้หน่อยครับซ้อมมาทั้งหมดกี่เดือนแล้วครับ
ค่ะ ไฟต์นี้ก็จริงๆก็ซ้อมมาตลอดค่ะ แล้วก็ช่วงหลังมาเร่งต่อเนื่องค่ะ ก็ประมาณ2เดือนค่ะ สองหลัง
สภาพร่างกายตอนนี้
ค่ะ
ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นี่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ตอนนี้ประมาณ70เกือบ80แล้วค่ะ
ครับก็เหลือ
แล้วก็ จะถึงวันชกก็100%แน่นอนค่ะ ค่ะ
ไฟต์นี้ป้องกันแชมป์ครั้งที่เท่าไหร่ฮะ
ไฟต์นี้เป็นการป้องกันแชมป์ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรก
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างครับพอรู้สึกพอเรามีโปรแกรมชกแล้วก็ได้ป้องกันแชมป์โลก
ค่ะ จริงๆก็ ดีใจค่ะที่ได้กลับมาชกก่อนค่ะ ไฟต์แรก ค่ะ ก็เป็นการป้องกันแชมป์ครั้งแรกด้วยค่ะ ก็ดีใจค่ะ ที่จะได้กลับมาชกอีกครั้งค่ะ แล้วก็เป็นการป้องกันแชมป์ด้วยค่ะ
กับคู่ต่อสู้ของเรานั่นคือคาน่าฮะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวคาน่านี่ทางนินได้ลองดูไหมครับว่าฟอร์มก็เป็นยังไงสไตล์การชกเป็นแบบไหนจุดเด่นจุดด้อยเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ในไฟต์ต่อไปนี้ที่จะเจอกับทางด้านคณะค่ะ คณะเองเป็นมวยที่มีความเร็วค่ะ แล้วก็มีความ คล่องตัวสูง แล้วก็มีทั้งความหนักด้วยค่ะ แล้วก็มีความทนมากๆค่ะ ทางด้านคณะก็เป็นมวยที่ชกยากอีกคนนึงเลย เพราะว่าเขาชกได้ทั้งสองการ์ดค่ะ แล้วก็ ในเรื่องแบบจุดเด่นของเขาก็คือน่าจะเป็นหมัดเหมือนกันค่ะ หมัดแล้วก็ความเร็ว ส่วนด้าน ที่แบบดูแล้วเขาเหมือน ยังไม่ค่อยมีความไม่มีความแผ่วปลายนิดหน่อยค่ะ ช่วงชกก็
อืม
ต้นยกก็จะ แรงแล้วก็ช่วงปลายๆก็จะแผ่วค่ะ
อืม
ในจุดที่มองว่าที่เขาแบบ <laughs> เดี๋ยวมีโอกาสแบบว่าโดนแล้วได้ในจังหวะนี้ใช่จุดใช่ค่ะใช่ค่ะ
นี่คือจุดแข็งแล้วก็จุดอ่อนของเขา กติกาคิกบ็อกซิ่งเราคิดว่าเราเชี่ยวชาญกติกานี้หรือยัง
ค่ะ จริงๆในกติการูปแบบคิกบ็อกซิ่งก็ยังไม่ค่อยเชี่ยวชาญค่ะ เพราะว่าเรายังมีจังหวะที่กอดซะส่วนใหญ่ เพราะว่าใน ชกที่ผ่านมาก็เป็นรูปแบบมวยไทยมาตลอด พอมาชกคิกบ็อกซิ่งก็ยังมีติดกับการจับกอดแทงเข่าอยู่ค่ะ ใช่
ที่ผ่านมาเราเลื้อเวทีไปกี่เดือนครับคิดว่ามันจะมีผล ไหมในไฟต์นี้
ค่ะ ที่ผ่านมาจริงๆหนูหยุดชกไปเกือบ1ปีแล้วค่ะ เดือนนี้ก็ครบ1ปีพอดีค่ะ
อืม
ก็มีส่วนค่ะที่จะแบบ มีปัญหาทางด้านเรื่องของ รูปแบบการชกก็มีส่วนอาจจะทำให้อาวุธเรา ค่อนข้างช้าลงนี้ค่ะ
อืม
ค่ะ แต่หนูก็พยายามทำซ้อมให้แบบเร็วเหมือนเดิมค่ะ ก็ เรื่องความเร็วเรื่องความคล่องตัวหนูก็เล่นไว้ให้แบบปกติทุกวันนี้ค่ะให้มันเร็วเหมือนเดิมค่ะ
อืม
ใช่
อย่างฟอร์มหลังของคานะไม่รู้นินได้ดูป่ะนะฮะในไฟท์ที่เขารู้สึกจะคาสันป่ะต่อยกับมวยสวีเดนป่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะไฟต์ล่าสุดหนูก็ไปดูเขาชกที่เวทีเลยค่ะ
ไฟท์ ครับ
อยู่ข้างเวทีเลยก็ได้ดูเขาชกค่ะ เหมือน ไฟต์แรกที่เขามาชกก็ชกกับทางด้านอนิสาหนูก็ได้ดูเขาเหมือนกัน แต่ไฟต์ล่าสุดเหมือนเขาชกดีขึ้น ก้าวอาวุธมากขึ้นค่ะ แล้วก็ ส่วนตัวมองว่าเขาก็แข็งแรงขึ้นแล้วก็ดีขึ้นค่ะใช่
นินเคยไปชกญี่ปุ่นไหม
ญี่ปุ่นเนี่ยหนูเคยไปชกที่ญี่ปุ่นมา 2 ครั้งแล้วค่ะ
ครับ ครับ
ก็ผลก็แพ้มา2 ครั้งค่ะแต่ว่าไฟล์นี้ ไม่ได้ไปแพ้แน่นอนนะคะ
อืม
<laughs> ใช่
ตอนนั้นนานยังครับที่ไปชกที่ญี่ปุ่น
ช่วงที่ไปชกญี่ปุ่น2ไฟล์ก็เกือบ10 ปีแล้วค่ะช่วงหนูตอนอายุ14ค่ะเกือบ10 ปีแล้วค่ะชกไว้นานแล้วค่ะ
ยังเป็นเด็กหญิงอยู่เลยนะในตอนนั้น
ยังเป็นเด็กหญิงอยู่ค่ะตอนนั้น
รู้สึกว่ามวยญี่ปุ่นจะมีอาวุธอะไรแปลกๆอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นอย่างมิกาสกิพวกเตะบริเวณลำตัวเนาะหรือเตะแบบ
ค่ะ
calf kick อ่ะเตะเจาะยางแบบเขาอะนะ
ค่ะ ค่ะ
อาวุธพวกนี้มาประมาณอย่างเงี้ยเป็นไงครับนินมีการตั้งรับยังครับ
คือจริงๆค่ะจริงๆสไตล์มวยญี่ปุ่นเนี่ยหนูดูก็ออกจะคล้ายๆกันหมดนะคะมีความเร็วที่เรื่องเตะขานี่คือเขาเตะเร็วมากเตะขาเร็วแล้วก็ เรื่อง back kick หรือว่า ถอยเขาเรียกอะไรนะคะถอย
Spinning back fist
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็เรื่องหมุนเตะอะไรเงี้ยเขาจะแบบมาได้ทุกรูปแบบเราก็ต้องระวังลูกนี้ด้วยค่ะเพราะว่าเขาทั้งมีความเร็วแล้วก็ทั้งมีแบบอาวุธที่เรายังไม่เคยเจอด้วยค่ะ
ตรงนี้กังวลไหมกังวลไหม
ก็กังวลค่ะแต่เราก็ต้องมีสมาธิกับ การชกในตอนนั้นต้องโฟกัสกับการชกในบนเวทีค่ะ ใช่
ถ้าเกิดเราสามารถป้องกันแชมป์ครั้งนี้ได้
ค่ะ
ความท้าทายต่อไปเป้าหมายต่อไปของเราคืออะไรฮะ
สำหรับการป้องกันในไฟนี้ค่ะถ้าหนูป้องกันเข็มขัดไฟนี้ไว้ได้ค่ะหนูก็วางแผนค่ะ อยากจะ กลับไปชกมวยไทยเหมือนกันค่ะเพราะว่ามวยไทยก็น่าจะเดือดกว่าเพราะว่ารูปแบบมวยไทยเนี่ยมีทั้งศอกทั้งจับแทงเข่าคือเป็นอาวุธที่เราถนัดหมดเลยค่ะก็คืออยากจะกลับไปต่อยมวยไทยเหมือนกันค่ะ
มีเล็งๆเข็มขัดไหมฮะ
คือเล็งไว้ค่ะเล็งไว้นานแล้วค่ะก็เล็งไว้เป็นปีแล้วค่ะคืออยากจะชกกับทางด้านเจ้าของแชมป์เหมือนกันค่ะ
มาเลเซีย
ค่ะเจ้าของแชมป์ก็เป็นอาเลเซียอยู่ค่ะ
อื
หนูก็เรียกร้องเขามานานแล้วค่ะ
ม อยากเจอนานแล้ว
อยากเจอเหมือนกันค่ะก็คือเขาเป็นมวยที่เก่งค่ะเพราะว่า เราก็เป็นเรื่องดีของเราด้วยที่เราจะได้เจอมวยที่เก่งแล้วก็เป็นถึงระดับแชมป์โลกเนี่ยหนูว่าถ้าได้เจอกันก็คงสนุกค่ะ ค่ะ
ก็เหลือไม่กี่วันครับก็จะถึงวันชกเรื่องน้ำหนักของน้องเป็นไงบ้างครับตอนนี้
ค่ะ ค่ะจริงๆน้ำหนักก่อนชกมันก็จะมีขึ้นมีลงก็ในช่วงที่ซ้อมน้ำหนักก็จะลงค่ะแต่ว่า ช่วงนี้ค่ะซ้อมเสร็จก็เหลือประมาณ3 โลค่ะ3 โลนิดๆค่ะก็ค่อยๆลงค่ะ ค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นอีกรายการใหญ่รายการหนึ่งเนาะที่ไปต่อยแล้วก็น้องรู้สึกว่าหยุดไปปีกว่าเลย
ค่ะ ค่ะ
ไซตามะก็น่าจะเป็นสนามใหญ่แล้วคนเชียร์เยอะคิดว่าความกดดันจากการที่เราไปต่อยต่างประเทศกับไทยมันต่างจากที่ต่อยที่ไทยไหม
ค่ะ ค่ะก็หนูก็หยุดไปนานด้วยแล้วก็ไปชกทางที่ญี่ปุ่นด้วยทางบ้านเขาเลยค่ะก็มีความกดดันค่ะเรื่องเสียงเชียร์กองเชียร์ ก็พยายามจะแบบไม่ตกใจแล้วก็พยายามจะไม่ตื่นเต้นมากค่ะ ก็จะ มีสมาธิในการชกให้มากกว่าค่ะ แล้วก็ เหมือนโฟกัสกับการชกค่ะ แล้วก็เสียงเชียร์เนี่ยก็ไม่อยากให้ตัวเองแบบตกใจหรือว่าคิดอะไรเยอะค่ะ เพราะว่ามันก็อาจจะมันต่างกันกับที่ไทยแน่นอนค่ะ เพราะว่าเสียงเชียร์เขาเยอะ
นอกจากเรื่องของบรรยากาศแล้วได้มีการ
ค่ะ
ประเมินเรื่องของสภาพอากาศด้วยไหมบอกญี่ปุ่นช่วงนี้อากาศก็ค่อนข้างเย็นเลย
ค่ะก็ดูเรื่องบรรยากาศแล้วก็ คือสภาพแวดล้อมน่าจะหนาวกว่าเย็นกว่า มันก็ค่อนข้างที่จะแบบอากาศไม่เหมือนบ้านเรา <laughs> หนูก็ต้องเตรียมตัวไปให้ดีค่ะ คือเรื่องน้ำหนักก็ต้องทำพร้อมไปหรือว่าไม่ให้น้ำหนักเกินไปเยอะค่ะ ใช่ ต้องเตรียมความพร้อมไปอย่างดีอาจจะแบบ ลดยากอากาศแบบ
มีอะไรไหม
หนาวๆเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ต้องเตรียมความพร้อมไปด้วย แล้วก็เรื่องน้ำหนักด้วยค่าน้ำด้วยค่ะ
ในมุมส่วนตัวของเพชรจีจ้าเองครับประเมินไฟต์นี้ไว้ประมาณไหนครับอาจจะมีเดือดถึงขั้นแบบมีนับมีน็อกเกิดขึ้นมาจากการประเมินคู่ชกที่ผ่านๆมาเห็นฟอร์มกันแล้ว
ค่ะ ค่ะ จริงๆก็คือประเมินว่าน่าจะสนุกค่ะ แต่ว่าไม่ได้มองว่าจะแบบมีนับมีน็อกหรือเปล่า แต่ในมันต้องดูของเรื่องของจังหวะค่ะ เพราะเขาก็เป็นมวยหมัดเหมือนกันหนูก็เป็นมวยหมัดค่ะ คือถ้าหนูโดนอ่ะมันก็มีโอกาสได้เพราะเขาก็ขว้างหมัดมาแต่ละครั้งก็แรง เพราะหนูก็หนักไปเหมือนกัน เพราะว่าไฟต์นี้หนูก็เสริมเวทไปค่ะ เสริมเวทความแข็งแรงไปเหมือนกันค่ะ
เอ๊ะถามอีกนิดนะครับมีโอกาสจะขยับไป strawweight ไหมครับ
ค่ะก็ ถ้าจะถามว่าเรื่องขยับรุ่นไป strawweight จริงๆ มันยากค่ะยากมาก เพราะว่ารุ่นเนี้ย หนูแบบน้ำหนักพอดี weight เลยค่ะ ก็คงไม่ได้ลดเลย แต่ก็ต้องเพิ่มน้ำหนักขึ้นด้วยค่ะ เพราะว่าเวลาช่วงซ้อมก็อาจจะน้ำหนักลงด้วย แต่ก็ หนูว่าถ้ามีโอกาสค่ะ แต่ก็ยังเป็นเรื่องยากสำหรับหนูตอนนี้ค่ะ เพราะว่าหนูก็ยังชกในรุ่น 115 ปอนด์ยังโฟกัสในรุ่นนี้อยู่ค่ะ ทั้งคิกบ็อกซิ่งแล้วก็ทั้งมวยไทยอยู่ค่ะ ใช่
นั่นแสดงว่าในอะตอมเวท115
ค่ะ
ปอนด์เนี่ยคือ
ค่ะ
นินกำลังจะบอกว่าอาจจะยังไม่เต็ม weight เท่าไหร่นัก
ค่ะ ค่ะ ก็ในรุ่นถ้าจะให้เป็นรุ่นเป็น strawweight ก็เป็นน้ำหนักของปัจจุบันเลย ใช่ เป็นน้ำหนักของที่เราซ้อมแล้วก็ อย่างนั้นเลยค่ะ
ก็คิดว่าก็ต่อยรุ่นนี้ได้อีกนาน
ได้อีกนานค่ะ ก็คือ weight นี้อะพอดีที่สุดสำหรับหนูแล้วค่ะแต่ถ้า
ครับ
มันต้องขึ้นไปจริงๆ มันก็อาจจะมีโอกาสขึ้นไปได้นะคะ ก็ยังไม่แน่ค่ะ
อ่ะว่าเป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันเนาะ
ค่ะ
มีอะไรอีกไหมอ่ะสุดท้ายอยากให้เพชรจีจ้า ฝากความใจแฟนมวยหน่อยครับ
ค่ะ ก็หนูก็ขอฝากแฟนมวยค่ะ แฟนคลับ FC ทุกคนค่ะ แล้วก็แฟนมวยทั่วโลกค่ะ ที่ติดตามค่ะ หนูก็ ครั้งนี้หนูก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ เพราะว่าหยุดไปนานก็อยากจะกลับมาทำให้แฟนมวยได้ที่รอคอยรอดูหนูค่ะ หนูจะทำให้เต็มที่แล้วก็จะป้องกันแชมป์เข็มขัดไฟต์นี้ไว้ให้ได้ค่ะ เข็มขัดเส้นนี้ก็ยังต้องอยู่ที่ไทยเหมือนเดิมค่ะ หนูก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สัมภาษณ์
โอ้ยนี่จะท้าชิงกับเขาเหรอ
หนูเหรอหนูให้น้องชนะเลย
เฮ้ยมันท้าชิงเลยต้องสัก
ขนาดนักมวยยังไม่ต่อยกับน้องเลย
สักยกมา
โอเคยืนนิ่งมองกล้องก่อนนะจ๊ะขอเอามือลงไปก่อนเอามือลงไปก่อนโอเคหนึ่งสองสามสวยจ้ะหนึ่งสองสามเก่งมากลูกหนึ่งสองสาม โอเคตั้งการ์ดตั้งการ์ดเลย หนึ่งสองสามอีกทีหนึ่งสองสาม โอเคขอเป็นท่าอัปเปอร์คัตด้วยมือซ้ายหน่อย หนึ่งสองสามชอ ทำหน้าดุๆนิดนึง หนึ่งสามดุมากเก่งมากอีกทีหนึ่งสองสามหน้าดุๆอ๋อ